ก็รอรอรออย่างนี้แล้วใครจะทนไหวเล่า หน้าตาหล่อๆอย่างนี้ใครๆก็เรียกพี่หล่อเรา
เนี่ยเหรอ
สาวๆสบตาต้องกรี๊ดอ่ะ เพียงเพราะว่าอยากใกล้ชิดอ่ะ จะให้ผมทำไงกันล่ะ ฮะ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 
I wanna love you and I will you remind you and me just what about romance. I wanna love you and I will you remind you and me just what about romance.
โอ้โห
Cause you in a bad romance.
โอ้โห
Cause you in a bad romance.
เพียงแต่เธอคนนี้ที่ไม่เป็นเหมือนคนอื่นเขา ดูถูกถูกใจอย่างนี้ใช่เลยต้องลองความหล่อของเรา กินข้าวกับพี่ไม่ใช่น้องสาว
ใช่ครับ
ได้เดทกับพี่เลยนะ
โอ้โหจริงเหรอ
ฮ่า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 
I wanna love you and I you remind you and me just what about romance. I wanna love you and I will you remind you and me just what about romance.
โอ้โห
Cause you in a bad romance.
โอ้โห
Cause you in a bad romance.
โอ้โห ผมนึกว่ามึงเท่นะเนี่ย
เอ้าหล่อสุดแล้วกูเนี่ย
แต่งตัวหล่อ
โอ้โถนี่ชุดนี่จากสยาม
ทุเรศอย่างงี้เขาไม่เรียกว่าหล่อ
ทำไม
มึงอยากเห็นคนหล่อไหม
มีหล่อกว่าผมอีกเหรอ
นี่คนที่หล่อที่สุด ใคร
ใคร
พี่รูปหล่อเชิญครับ
อะไร
โอ้โห
นะ
หล่อตายเลยสัตว์
ครับพี่
แหกปากอะไรกันเนี่ย
วงสามบาทห้าสิบครับพี่
วงอะไรนะ
สามบาทห้าสิบครับ
กูนึกว่าตั๋วรถเมล์ สามบาทห้าสิบ
ครับดังดังมากเลยพี่วงนี้
ฮะ ดังเหรอ
ครับ
ดังกว่าระเบิดปะวะ
พี่ดุจังเลยแล้วผมหล่อพอหล่อไหมครับเนี่ย
กูหลอกกับมึงอีก แหกปากกูได้กูจะหลับจะนอนเนี่ย
ครับพี่โทษครับ
เออกูไปแล้ว
ครับ
เหวอมึงเหวอปะเนี่ย
ไม่เหวอ
ไม่เหวอเหรอ
ไม่เหวอ
ไอสัตว์เดี๋ยวลื้อแม่งเลย
โอ้โห พี่ขอไว้พี่วงวงเพิ่งเกิดพี่
เออเออไปแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ไหนๆโอ้โหพี่หล่อครับไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวรบกวนพี่หล่อแจมผมสักคลิปหนึ่งได้ไหมพี่เอาแบบว่าเต้นแบบหล่อๆตาม
เต้นหล่อๆเหรอ
ครับพี่หล่อๆโอ้โหดีใจมาเลยพี่อะไรนี้เลยอ่า
จัดให้ เออ
มา
เอาอย่าง
มาเลยครับ โว้โว้
Cause you in a bad romance.
โอ้โห
หล่อป่าวะ เฮ้ย
เฮ้ย
ถีบส่งด้วยเหรอ
เชี่ยทีมไอดอลกูไหมเนี่ย ทีมไอดอลกูเลยเหรอ
ขอโทษครับพี่หล่อครับ
เออเออ
ปิดกล้องปิดกล้องโอ้ยมา